Sonic the Hedgehog คือตัวการ์ตูนเจ้าเม่นสีฟ้า มาสคอตของทางค่ายเกมเซกาของฝั่งญี่ปุ่น ที่มีจุดเด่นเอกลักษณ์คือการวิ่งเร็วดั่งสายฟ้า โดยเจ้ามาสคอตตัวนี้นะครับอยู่คู่กับเรามากว่า 30 ปีแล้ว ซึ่งเราก็จะได้เห็นเจ้าตัว Sonic มีผลิตภัณฑ์สื่อบันเทิงของตัวเองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกมของเล่นของสะสมต่างๆ และล่าสุดก็คือภาพยนตร์ live action อย่าง Sonic the Hedgehog ที่สร้างโดยทาง Paramount Pictures Studio ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ได้รับคำชมมากมาย ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆที่ตัวหนังจะมีกระแสที่แฟนๆไม่ค่อยชอบดีไซน์ของเจ้าตัวเม่นนี้เท่าไหร่ จนทางผู้พัฒนานะครับจะต้องเอากลับไปแก้โมเดลใหม่ จนมันกลายเป็นเจ้าเม่นสีฟ้าสุดน่ารักบนทีวีจอเงินที่เราเห็นในตอนนี้ รวมถึงในปี 2022 นะครับทางเซกาเองก็ได้ประกาศฉายภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Sonic the Hedgehog 2 รวมถึงในภาคนี้นะครับยังมีตัวละครในซีรีส์ที่จะมาสร้างสีสันเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเจ้าจิ้งจอก Miles Tail Power หรือจะเป็นเจ้าตัวตุ่น Knuckles the Echidna ที่จะมาอยู่ในหนังภาค 2 นี้เช่นกัน รวมถึงยังมีเกมอย่าง Sonic Frontier ที่จะเป็นเกมแนวแอคชั่น Open World Platformer ที่มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปีนี้ ซึ่งแฟนๆเจ้าเม่นสีฟ้านะครับภายในปี 2022 ท่านก็น่าจะได้รับความบันเทิงแบบจุใจเลยทีเดียว และจากความสำเร็จที่ผ่านมาตลอด 30 ปี ทางเรา G-Content นะครับก็อยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าเม่นสีฟ้าตัวนี้มากขึ้น กับบทความสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Sonic the Hedgehog ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบทความนี้ผมหาข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกัน ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค ไปชมกันเลย Sonic ตอนแรกจะเป็นกระต่ายไม่ใช่เม่น ในช่วงต้นยุค 90 หลังจากที่ทางเซกาได้ตัดสินใจที่จะสร้างมาสคอตตัวเอง เพื่อต่อสู้กับทาง Nintendo ที่ทางปู่นี้นะครับมีมาสคอตสุดเท่อย่างเจ้ามาริโอ ซึ่งหน้าที่ในการดีไซน์นะครับมันก็ตกไปอยู่กับคุณยูจินากะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์และก็ creator ของทางเซกาและก็คุณนาโอโตะโอชิมะนักพัฒนาฝ่าย art ของเกม โดยในเริ่มแรกทางผู้พัฒนานะครับอยากที่จะให้ตัว Sonic เนี่ยเป็นกระต่าย ที่มีความสามารถในการยืดหูของตัวเองเพื่อไปจับสิ่งต่างๆ ได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นที่มันอาจจะมีความซับซ้อนมากเกินไปสำหรับเครื่องเกมในตอนนั้นนะแถมตัวละครกระต่ายความสามารถยืดจับเนี่ยมันจะทำให้ตัวเกมมี speed การเล่นที่ช้าลงด้วยซึ่งสุดท้ายนะครับก็ได้มีไอเดียใหม่ คือการที่ผู้พัฒนานะครับสร้างเกมต้นแบบ ก็คือการใส่ลูกบอลกลมๆกลิ้งไปกลิ้งมาในท่อ และก็ทำการสร้างอัลกอริทึมต่างๆในนั้น และพวกเขานะครับก็ได้ทำการหาสัตว์อื่นที่เข้ามาแทนกระต่าย โจทย์ก็คือสัตว์ที่สามารถขลุกตัวเองให้เป็นวงกลมได้ ซึ่งพวกเขาก็คิดมาได้ 2 ตัวเลือกนะครับระหว่างตัวนิ่มกับเม่น แต่ว่าในที่สุดนะครับเขาก็เลือกเม่น ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันดูเข้าถึงง่ายมากกว่าก็ได้มั้ง ตอนแรกจะไม่ได้ใช้ชื่อ Sonic หลังจากที่ทางเซกาได้ทำการเลือกสัตว์อย่างเม่นเข้ามาเป็นมาสคอตของเกมแล้วนั้น จริงๆในตอนแรกนะครับพวกเขาไม่ได้ตั้งชื่อตัวละครนี้ว่า Sonic นะครับ โดยคุณนาโอโตะโอชิมะเนี่ยเริ่มแรกเขาได้ตั้งชื่อตัวละครนี้ตามบุคลิกของมันเลยก็คือ Mr. Needle Mouse หรือที่แปลว่าหนูเข็มหรือว่าเม่นนั่นแหละ ก่อนภายหลังจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็น Sonic รวมถึงชื่อ Mr. Needle Mouse เนี่ยยังเคยถูกเรียกเป็นรหัส codename ที่เอาไว้สร้างเกมอย่าง Sonic the Hedgehog 4 Episode 1 รวมถึงทางเซกาก็ยังเคยคิดอีกชื่อหนึ่งนะครับก่อนคำว่า Sonic ก็คือชื่อว่า Ogilvy Morris Hedgehog เป็นชื่อที่อ่านยากมากดีแล้วครับที่เขาใช้คำว่า Sonic เนี่ย การหยิบยืมมาจากตัวละครอื่นๆ จริงๆ แล้วดีไซน์ของเจ้าตัวละคร Sonic นะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่อย่างใด เพราะว่าสรีระของตัวละครนี้มีการหยิบยืมมาจากการ์ตูนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอารูปหัวของตัวการ์ตูน Felix the Cat และร่างของมิกกี้เมาส์มาใช้ รวมถึงตัวรองเท้านะครับก็ได้ไอเดียมาจากนักร้อง King of Pop อย่างไมเคิลแจ็กสันในอัลบั้ม Bad รวมถึงสีของรองเท้านะครับก็ได้ไอเดียมาจากซานตาคลอสนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Sonic ก็เป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์และน่าจดจำ Sonic ปรากฏตัวครั้งแรกไม่ได้อยู่ในเกมของตัวเอง หลายๆ คนก็คงจะคิดว่า Sonic เนี่ยน่าจะปรากฏตัวครั้งแรกบนเกม Sonic the Hedgehog ที่ว่าจำหน่ายออกมาในปี 1991 แน่ๆ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับ เพราะว่าทาง Sonic อ่ะเขาได้เคยปรากฏตัวมาแล้วครั้งหนึ่งในเกมอาร์เคดหยอดเหรียญแนวแข่งรถของทางเซกาอย่าง Rad Mobile ที่ว่าจำหน่ายออกมาในปี 1990 โดย Sonic นะครับจะปรากฏในฐานะพวงกุญแจที่แขวนอยู่บนรถที่เราขับตลอดทั้งเกม แต่แน่นอนแหละตัวเกมมันก็อาจจะไม่ได้ดัง ไม่ได้เหมือนตัวละครมาริโอที่เปิดตัวกับเกม Donkey Kong ที่มันดัง คนก็เลยอาจจะไม่ได้ทราบเรื่องนี้มากนัก เนื้อเรื่องแปลกๆของ Sonic รู้หรือไม่ครับว่าในการ์ตูน Sonic ฉบับ comic เนี่ยผู้สร้างเคยเขียนเนื้อเรื่องแปลกๆของตัวละครนี้ออกมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ให้ตัวละครนี้เป็นหัวหน้าวงล็อกที่ประกอบไปด้วยนกแก้ว ลิงกระต่ายและก็จระเข้รวมถึงยังเคยเป็นนักเต้นเบรกแดนซ์หรือแม้แต่การที่ Sonic นะครับเคยมีเรื่องราวความรักที่โรแมนติกเกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่ไม่ใช่เม่นผู้หญิงอ่ะและตัวละครนี้ก็ชื่อว่ามาดอนน่าด้วย นอกจากนี้ทางเซกานะครับยังเคยดีไซน์ให้ตัวละครเจ้าเม่นสีฟ้าว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงเม่นทุกตัวนะครับสามารถว่ายน้ำได้ ศัตรูตัวฉกาจของ Sonic แต่เดิมมีหลายชื่อ หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักตัวละครวายร้ายของซีรีส์อย่างดร. อีโวโรโบนิกที่ในฉบับภาพยนตร์นะครับก็ได้นักแสดงดังอย่างคุณจิมแคร์รีเข้ามาสร้างสีสันในหนังเรื่องนี้ แต่อย่างที่ทราบว่าในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยตัวละครนี้ไม่ได้ชื่อดร. อีโวโรโบนิกนะครับแต่ว่าตัวเขานะครับชื่อว่าดร. เอ็กแมนหรือว่าคุณไข่นั่นแหละ แต่ว่าพอเกมนี้จะวางจำหน่ายออกมาเป็นฉบับสากลทางเซกาก็ไม่สามารถทำข้อตกลงเรื่องชื่อตัวละครนี้ได้ เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นดร. อีโวโรโบนิกซึ่งคนที่ตั้งชื่อนี้นะครับก็คือนักพัฒนาเซกาคนหนึ่งนามว่าคุณดีนซิตตันที่แรกเริ่มนะครับเขาคิดชื่อคำว่าโรบอทนิกได้แล้ว แต่ว่าชื่อหน้าคำว่าอีโวเนี่ยมันเป็นชื่อแฟนของน้องสาวเขาที่เป็นคนชาวโครเอเชีย ซึ่งรวมกันมันก็เลยเป็นชื่ออีโวโรบอทนิกรวมถึงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะคิดชื่อโรบอทนิกได้เนี่ยมันยังมีชื่ออื่นอีกนะอย่างเช่น Bad Wrench หรือที่แปลว่าประแจชั่ว Bad Wife Bad Year หรือว่า Fatty Robotnik ก็มี Sonic อยากดังในด้านความเร็ว ในช่วงที่ Sonic เปิดตัวแรกๆ ตัวละครนี้มีเป้าหมายที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีสัญลักษณ์ในด้านของความเร็ว และเป็นตัวละครเกมที่มีการเคลื่อนไหวที่เร็วที่สุดในยุคนั้น ซึ่งทางผู้พัฒนาอย่างคุณยูจินากะก็เคยได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารเอจว่าทาง Sonic เนี่ยจะนำเสนอวิดีโอเกมความเร็วสูงที่เกมอื่นๆไม่สามารถทำได้ แถมยังมีการสาธิตบนเครื่องเมกาไดรฟ์ในการเล่นเกมความเร็วขนาดนี้ ซึ่งมันก็เป็นที่ฮือฮามากๆ เซกาไม่ค่อยชอบให้เครดิตนักพัฒนา เครดิตของนักพัฒนาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับตัวนักพัฒนาเองครับ ที่แต่ละคนนะครับจะสามารถใช้เครดิตตรงนี้ไปสานต่ออนาคตของชีวิตตัวเองได้ และมันอาจทำให้นักพัฒนาคนนั้นเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ซึ่งเมื่อก่อนทางเซกาเองก็ได้มีปัญหาการที่ไม่ยอมให้เครดิตกับนักพัฒนาอย่างเหมาะสม จนทำให้คุณยูจินากะโปรดิวเซอร์ของเกมเนี่ยไม่พอใจจนต้องหนีไปอยู่สาขาอเมริกาอยู่พักหนึ่งเลยก่อนที่จะกลับมา รวมถึงคุณยูจินากะยังเคยทำการแก้เผ็ดทางเซกาที่เคยแอบใส่ชื่อเครดิตของนักพัฒนาเอาไว้ในหน้าแนะนำเกมอีกด้วย ซึ่งเราเนี่ยครับไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า นอกเสียจากจะใช้รหัสโกงโค้ดของเกมเท่านั้น ก็จบแล้วครับกับทั้งหมดที่พูดไป ก็ต้องพูดตามตรงว่าในช่วงนี้มันคือปีของ Sonic จริงๆ และก็หวังว่าหนังเรื่อง Sonic the Hedgehog 2 เกม Sonic Frontier จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าตัวละครนี้ก็อยู่กับเรามานานมาก มาก่อนผมเกิดอีก และมาสคอตตัวนี้ก็น่าจะอยู่กับเราอีกนานเป็น 10 เป็นร้อยปี ก็โอเคครับผมแล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าบทความนี้ผมอ้างอิงมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใครกระผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กับ Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ เราจะก้าวเข้าสู่แสน sub ด้วยกัน แล้ววันนี้ก็ผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ